ก่อนแล้วกันเดี๋ยวซื้อ free spin กดแล้วครับโอเคเข้ามาดู YouTube ก็ได้นะครับใน Facebook นะเข้ามาใน YouTube ก็ได้นะ เข้ามาใน YouTube ก็ได้นะแชท YouTube เร็วกว่า Facebook นะครับแชท YouTube เร็วกว่า Facebook นะ YouTube เร็วกว่า Facebook เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นนะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นนะ วายมาสวยๆลูก10ลง วายมาอีก แยกหรือเปล่าโอ้โหเอ้ยตัวแพงอยู่เว้ย แก้วเอ้ย ไหลๆไป ไหลไปอีก ถูกและดีนะฮะ ถูกและดีนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ YouTube เปลี่ยนช่องใหม่นะครับวันนี้นะ YouTube เปลี่ยนช่องใหม่นะครับ ช่วยกันดัน YouTube มาเร็ว พูดคุยกันได้นะครับพิมพ์คุยกันได้เด้อ ใน YouTube นะใน YouTube เดี๋ยวมีโค้ดให้นะครับเดี๋ยวมีโค้ดนะเดี๋ยวมีโค้ดลงในแชทให้นะครับ ถ้าใครอยู่ใน YouTube นะ รอก่อนนะครับรอก่อนนะใครได้ก็รับไปเลยนะครับ ใครได้ก็รับไปเลยนะครับใครได้รับไปเลยนะครับ YouTube นะ free spin มารอบนี้ โอ้โห ถ้าแก้วลงนะมึง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาดูกันวันนี้จะเจ๊งหรือเปล่าวันนี้จะเจ๊งหรือเปล่ามาดูกันนะวันนี้จะเจ๊งหรือเปล่า จะเจ๊งเหมือนวันที่ผ่านมาหรือเปล่านะ โอ้โหเคสัตว์เอ้ยตัวถูก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เข้ามาไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่ได้อะไรเลยนะครับบอกให้ก่อนนะ ไม่กดไลค์กดแชร์นี่ไม่ได้หาหิวอะไรเลยนะครับ ไปอีก2รอบ วันนี้มีกลิ่นนะครับวันนี้เหมือนจะมีกลิ่นนะ มีกลิ่นนะครับวันนี้มีกลิ่นนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเกมกันนะเดี๋ยวเปลี่ยนเกมไปดูสาวถ้ำกันนะครับเกมต่อไปนะไปดูสาวถ้ำกันนะโอ้โหช็อตนี้ โอ้โหไม่มีตัวแพ้อีกละ เด้อ โอ้โหวาย3ตัวโอ้โหตัวถูกอีกแล้ว เย้ มีตัวถูกว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเกมกันนะครับเดี๋ยวไปดูสาวถ้ำนะ เกมทรยศนะครับเกมนี้นะ โหไหลยาวเลยว่ะ ลูดยาวเลยว่ะ โอ้โคตรลูดเลยว่ะ โอ้โหกินแยก ได้อยู่เอ้ย10 กว่าแมม โอ้ยขาดทุนอีกแล้วนะขาดทุนอีกแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแมว เกมแมวรอก่อนนะครับเกมแมวรอสักครู่นะครับเกมแมวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับเกมแมวนะโอ้โหแต่ข้างนอกดีกว่าข้างในอีกเว้ย แต่ข้างนอกดีกว่าข้างในอีกเว้ยจัดมาครับ มาดูฟรีจะเป็น 3,000 กันนะครับว่าจะมาหรือเปล่า 3,000 นะจะมาหรือเปล่านะครับ เอ้ยวายสวยๆโอ้โหไม่มีตัวแพงว่ะเฮ้ยอยากได้ตัวแพงๆอ่ะแบบเบ้งๆอ่ะมีป่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในทูตไปลืมมากดโอ้โหแก้วเอ้ย960 บาทโอ้โห คูณน้อยไปหน่อยนะครับคูณน้อยไปหน่อยนะเมื่อกี้นะ ถ้าคูณเยอะกว่านี้สักหน่อยนะมึง โอ้โหวายสวยๆมีป่ะมีแก้วป่ะโอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใน Facebook นะตามเข้ามาดู YouTube ได้นะครับ ใน Facebook ตามเข้ามาดู YouTube ได้นะครับ โอ้โห10มาสวยๆลูก วายต่ออย่างงี้อะไรวะเนี่ยเคมาสวยๆลูก เฮ้ย ไป โอ้โห ตัวถูกจัด อะไรเนี่ย โอ้โหตัวถูกจัด มาไป 1,828 บาทนะครับ มาจอง2หน่อยครับได้ครับได้ครับมาจองเพิ่งไปมาเลยนะครับเมื่อกี้นะเจ็บมานะครับเอ้ยช็อตนี้ 12,000 สวยลูกไป เอ้ยคืนทุนหน่อยเว้ยหมาย12,000 บาทนะครับ super mega ไปนะ super mega ไปนะเหลืออีก4รอบนะครับเหลืออีก4รอบนะครับเอ้ยแก้วมาโอ้กินแยก มีป่าววะมีตัวนี้เปล่าเอ้ยมีวายอีกเว้ย มาเรื่อยๆโอ้โห11,000อีกรับไป 1,496 บาทนะครับเหลืออีก2รอบ3รอบนะ เอ้ยวายมาสวยๆช็อตนี้อีก 18,000 ไป รับไปอีก 18,988 บาทนะครับตอนนี้เก็บมาแล้ว 36,738 บาทนะครับ กินอะไรวะกินเคโอ้ ไม่มีตัวกินนะตอนนี้ ซื้อมา 3,000 ได้เท่าไหร่เอ่ยซื้อมา 3,000 ได้เท่าไหร่เอ่ย 37,000 นะครับวันนี้นะซื้อมาแค่ 3,000 นะ12 เท่าไปนะครับโอ้โหแตกดีจังวะวันนี้ โอ้โห ดูมันอีกสักนิดนึงแล้วกัน ถือเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันมาอีก4ตัวนะครับเมื่อกี้รับมาแล้ว30,000กว่า40,000นะ รอบนี้จะให้หรือเปล่าเอ่ย โอ้โหตัวถูกว่ะตัวถูกว่ะ ตัวถูกว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลืออีกหลายรอบนะครับยังเหลืออีกหลายรอบนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วายขึ้นเต็มหน้ามาทีวะ โอ้โหเงียบ กินอะไรวะ โอ้โหเกิดไกลจัดเกิดไกลไม่เป็นไรนะเกิดไกลไม่เป็นไรนะอย่างนี้นะเกิดไกลไม่เป็นไรนะเกิดไกลไม่เป็นไรนะ จะเกิดก่อนเกิดหลังก็เกิดหมดนะครับ เฮ้บ โอ้โหเฮ้ย เงียบไปเลยว่ะรูดเลยว่ะ โอ้โหช่วงขาลงนะครับช่วงขาลงนะ ซื้อไปแพงนะครับขาดทุนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเกมแล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนเกมกันแล้วกัน เปลี่ยนเกมมันก่อนนะเปลี่ยนเกมครับ ไม่ได้ครับแนะนำ ไม่ได้